สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้น้ำหนัก ให้ความสนใจ มุ่งมั่นในการที่จะ ฟังสัจธรรม แล้วก็ทำใจให้อยู่ตรง กลางเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการ รับฟังนั่นนะครับ บางครั้งก็อาจจะไป ถวนกระแสสวนกระแส กับ กลุ่มใหญ่หรือว่าบาง ส่วนนะครับก็ต้องชั่งดูให้ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่เคยได้ยินอาจจะไม่ได้เคยสัมผัส นะครับ ฉะนั้น จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าเรา ชำระจิตใจของเราก่อนให้หมดจาก ความ ลำเอียงหรือ ในการมี ชาตินิยมอย่างที่เคยพูดมา ชาตินิยมนี่ก็มี ที่ บางเรื่องได้บางเรื่องไม่ได้นะครับทัศนนิยม หรือแนวทางนิยมอะไรก็แล้วแต่ว่าไป แต่สำหรับอิสลามแล้วก็ต้องเอาอิสลามเป็นหลักนะครับ ใครก็พูดได้ ใครก็สอนได้แต่ว่าที่พูดและสอนที่อ่านนั้น มันจะเป็นไปตาม แนวทางหรือเปล่า แต่ปัญหาก็คือมันไม่ใช่ ไม่มีคู่แข่งนะครับ มันไม่ใช่จะปลอดโปร่งโล่งแจ้งไปเสียทางนั้นไปนะครับ มัสยิด ก็มีกันเยอะ ฝ่ายหนึ่งมีมัสยิดอีกฝ่ายหนึ่งก็มีมัสยิด เอาฝ่ายหนึ่งมีโรงเรียนอีกฝ่ายหนึ่งก็มีโรงเรียนที่ว่าฝ่ายนี้ก็คือฝ่ายที่ อยู่ในเส้นทางกับฝ่ายที่ไม่ประจำอยู่กับเส้นทางนะครับ และ อีกฝ่ายหนึ่งมีครูเอา ก็ ตั้งครูขึ้นมาเหมือนกัน มีตำรับตำราก็พยายามไปหามาเหมือนกัน ทั้งหมดนั้นก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้อง ดูกันให้ดีนะครับ และแถม ที่ ได้เปรียบก็คือ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายธรรมะว่ากันอย่างนี้จะได้เข้าใจดูหนังจีน <laughs> ฝ่ายธรรมะกับฝ่ายมารจะคิดดูว่าฝ่ายไหนฝ่ายมารก็ ดูเอาเองนะครับ ฝ่ายธรรมะ ถูกอ้างว่าเป็นกลุ่มแปลกกอรีบ และเป็นชนกลุ่มน้อยถูกอ้างว่าอย่างนั้นนะครับเพราะเอาหมู่มากเป็นเกณฑ์แต่ในเรื่องศาสนาไม่ได้เอาหมู่มากเป็นเกณฑ์เอาความถูกต้อง เป็นเกณฑ์หะดีษจึงพูดไว้ว่าบาดาอัล อิสลามุกอรีบัน อิสลามเริ่มมาเหมือนกับ คนแปลกหน้าไม่มีใครรู้จัก เพราะในสังคมของคนไปในรูปอื่นเพราะอิสลามมาไม่ตรงก็บอกว่าแปลก ก็มักจะพูดกันอยู่เรื่อยนะครับ ฟะตูบาลิลกุรบา บะดัลอิสลามุกอรีบัน ฟะซายาอูดุกอรีบัน เริ่มก็แปลกแล้วก็ จะกลับไปสู่แปลกๆอย่างที่เริ่มนั้นเพราะผู้คนออกไปห่างไกลพอนำมาก็ไม่รู้จัก แต่หะดีษสรุปว่าตูบาลิลกุรบาตูบาก็เคยแปลไปแล้วนะครับเป็นชื่อของ สวรรค์ชื่อหนึ่งหรือ ชั้นหนึ่งหรือเป็นชื่อต้นไม้ที่อยู่ในสวรรค์ จะได้กับบรรดากุรบาสิ่งแปลกสิ่งแปลกนี่ไม่ใช่พิสดารนะเขากินกันเราไม่กินเขานอนกันเราไม่นอนเขานั่งกันเราวิ่งอย่างนี้ไม่ใช่ นะครับ แปลกในที่นี้ทั้งที่เป็นเรื่องถูกเรื่องหลักการแต่ว่าผู้คนไม่รู้จักไม่เคยรู้มาก่อนไปกลับไปอยู่ในเรื่องอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ในข้อความอย่างนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสไว้นะครับ ส่วนหนึ่งจาก อายะห์อัลกุรอาน ตรัสไว้ว่าอย่างไง ตรัสไว้ว่า วะอิซากีละละฮุมลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิกอลูอินนามานะฮนุมุสลิฮูนลำดับแรก เมื่อถูกบอกกับคนเหล่านั้นนะครับ ว่าอย่าได้มาสร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดิน สร้างความเสื่อมเสียในที่นี้เป็นอย่างไรครับอย่างกับ พื้นที่เนี่ยเขามีการปกครองมีกฎหมายมีสัจธรรมอยู่ คนที่สร้างความเสื่อมเสียก็คือ คนที่ทำผิดกฎหมาย คนที่ทำตัวเป็นอันธพาลทำตัวเป็นมิจฉาชีพนี่สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินทั้งนั้น และแถมอัลลอฮ์ยังบอกว่า บะดะอิสลา กอลูอินนามานะฮนุมุสลิฮูนพวกเขากับว่า เราเป็นนักพัฒนาต่างหาก ใช่พัฒนาดินเปรี้ยวให้เป็นดินจืดเพาะปลูกได้พัฒนาผู้คนให้มีความรู้ทำอาชีพนั้นพัฒนา แต่ในเรื่องศาสนาท่านจะมา ตั้งศาสนาแล้วก็ไป จัดแจงตนเองเป็นผู้จัดแจงศาสนาคงไม่ใช่นะครับท่านเป็นคนหนึ่งที่จะต้องตามศาสนา ถ้าไม่งั้นถ้าไปจัดแจงแล้วมันไปล้มเลิกไปโจมตีไปถากถางอะไรบางอย่างท่านจะกลายเป็นมุฟซิด ไม่ใช่มุสเลีย มุสเลียเป็นผู้พัฒนามุฟซิดเป็นผู้สร้างความเสื่อมเสียนะครับ อันนี้ อีกตอนหนึ่งบอกว่าวะลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิบะดะอิสลาฮิฮะ วะดะอูฮุคอฟันวะตอมาอา จงอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดิน ก็บอกไปแล้วว่าสร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินนี่คืออย่างไรไม่เอาศาสนาอันหนึ่งเลยทีเดียวนี่สร้างความเสื่อมเสียคนไม่มีศาสนาก็คือเหมือนคนไม่มีกฎหมาย อะไรทุกอย่างที่ชอบเอาหมดอะไรทุกอย่างที่อยากได้คว้ามาหมดไม่คำนึงถึงว่าจะผิดมนุษยธรรมผิดศีลธรรม ผิด อะไรต่ออะไรก็ไม่ได้คำนึงแหละเนี่ย บะดะอิสลาฮิฮาหลังจากที่ได้จัดตั้งนะครับศาสนามาไว้ให้ เรียบร้อยแล้วนะครับ วะดะอูฮุคอฟันวะตอมาอา จงทำการเคารพอิบาดะห์นะครับทั้งละหมาดทั้งขอดุอาได้ทั้งหมดนะครับคอฟัน ในสภาพที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ยำเกรงยังไงอ่ะกลัวไม่ใช่เหมือน หนูกลัวแมว ผู้ร้ายโจร กลัวเจ้าหน้าที่หนีหัวซุกหัวซุนไม่ใช่อย่างนั้น เกรงกลัวในที่นี้ก็คือถ้าไม่เป็นผู้ที่กระทำสิ่งที่ดีถูกต้องในบทบัญญัติของศาสนาจะโดนลงโทษจากพระผู้เป็นเจ้ากลัวอย่างนั้น ว่าตอมาอัน และตอเมาะตอเมาะนี่ถ้าเราพูดเป็นคนธรรมดานี่ไอ้นี่งก อันนี้ก็เป็นเรื่องของดุนยาอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ตอมาอันในที่นี้จากอัลลอฮ์นี้ หวังอยากได้สิ่งตอบแทนที่เกิดจากผลบุญซึ่งสวนสวรรค์นะครับ เท่านั้นเอง เกรงกลัวอัลลอฮ์จะลงโทษและอยากได้สิ่งที่พระองค์จะตอบแทนให้คือสวนสวรรค์ ไม่ใช่ได้หน้าโอ้โหไอ้นี่อ่านดูอาเก่งเหลือเกินยาวไพเราะครวญหงิงหงิง <laughs> ทำให้คนชอบแล้วก็มีหน้ามีตาไม่ใช่อย่างนั้นที่ทำอิบาดะห์นี้คอฟันมินัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลายำเกรงต่ออัลลอฮ์ ถ้าไม่กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง จะเป็นบทลงโทษอย่างหนักและที่ทำไปนั้นประการเดียวที่เป็นสิ่งยิ่งใหญ่ เพื่อหวังอยากได้สิ่งตอบแทนที่เป็นค่าสูงสุดสวนสวรรค์จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะเราะห์มะตัลลอฮ์แท้จริงพระผู้อัลลอฮ์หรือ ความเอ็นดูเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ หรือของพระองค์อัลลอฮ์นั้น กอรีบุมมินัลมุฮซินีน อยู่ใกล้เสมอกับ บรรดาคนที่ เป็นมุฮซินีน มุฮซินีนนี่คือใคร ความหมายกว้างครับ ในหลักของมุสลิมมีอยู่3อย่าง 1. อิห์ซาน 2. อีมาน 3. อะไรครับอิสลามอีมานอิห์ซาน ท่านพี่น้องก็ทราบดีอยู่แล้วว่า อิสลามมีอยู่5รุกล คงจะท่องจำในใจแล้ว หรือบางคนไม่รู้เรื่องเลย นะครับ มีอยู่5แล้วเหมือนกันหมดนะครับไม่แตกต่างยกเว้นคนที่ไม่มีสามารถก็จะยกไม่มีความสามารถ นะครับ มีหลัก5ประการสำหรับอิสลาม อีมาน6ประการ นี่หลักๆนะครับอาซาสหลักๆแต่ทั้งหมดไม่ใช่เท่านี้มีเยอะกว่านี้เหมือนกับบางศาสนิกมีศีลหลายข้อนะครับทั่วๆไปศีล5ข้อไม่รู้พี่น้องจำได้กันหรือเปล่าครับที่นับถือศาสนานั้น ศีล5ข้อทั่วไปถ้าจะเพิ่มความเคร่งครัดไม่หน่อยก็เป็น8ข้อ ศีล5ข้อนี้ก็เหมือนกันกับอิสลามนะครับ ไม่สัมมาเลเทเมา ไม่ ผิดเพศ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เล่นการพนัน แล้วก็ไม่อะไรครับข้อที่5จำได้ไหมครับพี่น้อง พูดโกหก ถ้าจะเพิ่มไปอีก3ข้อเป็น8ศีล8อะไรครับ ไม่ทานข้าว หลัง กี่โมงครับ ก่อนเที่ยง หมดเวลา ไม่ใส่เครื่องประดับ แล้วก็ไม่นอนบน ที่นอนที่มันนุ่มๆหลับแล้วฝันดีตลอดวันตลอดคืน <laughs> ไม่ได้นะครับนี่เป็นศีลสำหรับที่เขากำหนดขึ้นมาที่ต้องปฏิบัติกันมีเคร่งมากเคร่งน้อยหรือไม่รู้เลยก็ผิดศีลตลอดเวลาก็ จะถึงขั้น มีบาปแหละครับ ถ้าบาปเล็กๆก็เขาเรียกว่าอาบัติถ้าบาปใหญ่ๆก็เขาเรียกว่าปาราชิก <laughs> จะสิ้นสภาพแหละครับ ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่วางขึ้นมาเพื่อให้คนอยู่ในเส้นทางของศีลธรรมมนุษยธรรมแล้วก็ไม่ผิดต่อกฎหมายอีกด้วยนะครับ อันนี้สำหรับอิสลามก็หนึ่ง มีอยู่ ลำดับแรกต้องอิสลาม รับอิสลามก็คือ มี รุกลหรือหลักอยู่5ต้องอีมานมีหลักอยู่6อิห์ซานสิมีเท่าไหร่ตรงนี้มินัลมุฮซินีน มุฮซินีนในส่วนหนึ่งของอิห์ซานมีรุกลเดียวครับ มีอยู่หลักเดียวอันตาบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮุฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะรอก ต้องทำการเคารพสักการะพระผู้เป็นเจ้าคืออัลลอฮ์ อย่างสภาพที่ท่านมองเห็นพระองค์ทั้งๆที่ท่านมองไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์นั้นทรงมองเห็นท่านอยู่นี่คืออิห์ซานส่วนหนึ่งนะครับ อิห์ซานปฏิบัติ ด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ในเรื่องการทำอิบาดะห์อันหนึ่งหรืออิห์ซานการหยิบยื่นนะครับ หยิบยื่น ต่อผู้อื่นที่ขาดแคลน อาซันอัลลอฮุอิลัยอาซันอาซินกะมาอาซันอัลลอฮุอิลัย ให้หยิบยื่นเหมือนกับที่อัลลอฮ์ทรงหยิบยื่นให้กับท่าน ทำได้ไหมถ้าทำได้ครบครับ รอห์มะตัลลอฮ์อินนะรอห์มะตัลลอฮิ กอรีบุมมินัลมุฮซินีนพระเมตตาของอัลลอฮ์นั้นจะเข้ามาใกล้คนพวกนี้นะครับที่มีอิห์ซานทั้งอิบาดะห์มีอิห์ซานทั้งคุณธรรมที่หยิบยื่นใครต่อมิใครไป เรื่อยตามที่ความสามารถของตนจะเอื้ออำนวย มีสามารถด้วยคำพูดก็เอาด้วยความพูดเอาคำพูดไม่ได้มีทรัพย์สินก็ช่วยได้ทรัพย์สินมีทั้งคำพูดมีทั้งทรัพย์สินมีทั้งความรู้โอ้โหครบเลยนะครับเอาทรัพย์สินไม่มีความรู้ไม่มีพูดไม่ได้ มีสติปัญญาไหมช่วยแสดงนะครับเป็นอิห์ซานกว้างขวางครับหลายประตูที่จะทำ ตกลงว่าโอกาสของท่านนั้นมีอยู่เสมอท่านจะฉวยโอกาสนั้นไหมหรือว่ารอให้มันหมดไปแล้วเพิ่งจะไปนึกเสียดายในเวลาที่เสียดาย การเสียดายนั้นไม่เกิดประโยชน์ไป เรียกอาหรับว่ายันดำ ฟีวักติลายัมฟาอุนนะดัม ไปเสียดายในเวลาที่มันสายไปแล้วนะครับตอนนี้ยังมีโอกาสยังมี ความสามารถไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งหรือพร้อมทุกด้านก็พยายามทุ่มเทเพื่อที่จะได้ เป็นชัยชนะหรือลองทบทวนดูจนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะครับบางคน50 60 70 80 90ถามว่ามีงานชิ้นโบแดงอะไรบ้าง นึกไม่ออกเลยล่ะครับอัลลอฮุอักบัรงานชิ้นโบแดงช่วยท่านได้ นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและงานชิ้นโบแดงในที่นี้ไม่ใช่มีห้องเช่าเยอะๆมีปั๊มมีรถป้ายแดงยี่ห้อดีๆมีเสื้อผ้าหรูๆมีของแพงๆสวมใส่ไม่ใช่ป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนต้องหวังอยากได้นะครับนั่นก็คืองานที่จะนำสู่ท่านรอดจากการถูกลงโทษด้วยไฟนรกและนำท่านสู่สวนสวรรค์เพราะรอดจากไฟนรกแต่ไม่รอดจากการเข้าสวรรค์ก็คือถูกปรับนั่นเองเคยไปละเมิดเคยไปโกงเคยไปฉ้อฉลเคยไปโกหกผิดศีลทั้งนั้นแหละครับก็จะต้องถูกปรับก่อนเข้าสวรรค์เพราะไม่รอดก็ถูกลากไปลงนรกตรงนี้แหละครับเป็นผลชั่วร้ายที่ขึ้นในบั้นปลายที่จะเกิดขึ้นในบั้นปลายและแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ ครับพี่น้องเวลาก็คงจะหมดลงอีกแล้วนะครับก็ขอให้ได้รับความสุขสบายสลามัตรอห์มัตในปลายปี พุทธศักราช 2564 เข้าสู่ 65 นะครับซึ่งหมดอายุไปอีกแล้วอีก1ปีนะครับตระหนักให้ดีนะครับรีบสร้างความดีกันซะก่อนที่จะหมดอากาศนะครับอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัตตะวาบุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลดฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม